กระทบกระเทียบเปรียบเปรยว่าเรานี้เคยขายหอย
หรือไม่จริงล่ะ
ตลาดแถวนี้มีกันไม่น้อยประเภทอีหอยยังว่า
หอยอะไร
หล่อนคงจะร้องเร่ขาย มากันตั้งหลายตลาด มานั่งแช่แป
ไอ้ ตายแล้ว
กระจาด
เสด็จพี่
ตามศูนย์ตลาดการค้า พี่ทูลเขาเป็นขา ประจำ
แน่นอน
รู้ได้ไง
ทูลทำไมจะไม่รู้แล้วไหมคะ
รู้ได้ไง
เป็นขาประจำกันเลยใช่ไหมไหมคะ
ของก็ดีอ่ะ
นานๆที
เออ
ดูสิหุ่นอย่างกระถังแก๊ส
นี่รุ่น
บังอาจ
รุ่นเนี่ยประเสริฐเด้งดึงเด้งดึงเฮ้ยเด็ดพี่
เห็นไหมขาอ่อนเลยไหมไหมคะ
เธอจะไปโยกสิ
ทูลไทยเป็นขา ประจำเขาคอยมายำกันไม่หยุด
ของดีทำไมอ่ะ
จะบ้าบอฉันขอ พิสูจน์กับอีมนุษย์หน้านาง
ตายแล้ว
ปรบมือให้เมียหลวง หน่อย
แหม ขอเสียงหน้าดูเลย คิดเหรอ ว่าฉันเป็นเมียน้อยขอไม่เป็น
เชิญเลย
ปรบมือให้เมีย น้อยหน่อย ดังเหมือนข้าวโพดเลยไปค่ะเด็ดพี่
ตบอยู่คนเดียว
เปาะแปะเปาะแปะ
ตบอยู่คนเดียว
ปรบมือให้เมียหลวง หน่อย
ทำไม
จะตบอีร้อยตำลา
เดี๋ยว เดี๋ยว
ปากดีนะ
เดี๋ยว เดี๋ยว ขอเถอะ ขอทีส่งเขามาดี ส่งเขามาดี หันมาทางนี้สิ
ว่า เด็ดพี่
หันผิดแล้ว
เหรอ
ขอที
ผมฉันไม่ยอมนะพี่คะ
อยู่เข้ามาดี
เด็ดพี่
นี่ เธอทำอะไรฉันเนี่ยเหรอเก่ง
ตายแล้ว
เข้ามาดิ
เด็ดพี่
มึงจะมีชีวิตอยู่หรือตายนะมึง
ตายแล้วเด็ดพี่ พี่ตายแล้วเด็ดพี่ ทูลกระหม่อมไหมคะ ตายแล้วเด็ดพี่
ผมจะไม่ได้ตั้งใจเพคะ
อา ยชี้หน้า ว่าตวาด
อยู่เฉยๆผมจะได้เรื่องแล้ว
อาย ดังชาติชั่ว กล้าทำกล้าทำเนื้อตัวเอ่ยเนื้อตัว ช่างตกต่ำ
เจ้าพี่ผมฉันไม่ได้ตั้งใจเพคะ โปรดก่อน
เป็นอะไรบ้างไหมคะเด็กพี่
พระองค์
จะทำอะไรอ่ะ
ผู้ทรง ชัยน้องไม่ได้
ตายแล้ว
ตั้งใจ ทำร้ายกันเล
สุภาวดี
ย เจ้าพี่
ตายแล้วทูลกระหม่อมไหมคะเจ็บตรงไหนบ้างไหมคะเสด็จพี่
ถึงก็ต้องฆ่าต้องแกงกันเลยหรือยังไงเนี่ย
สุภาวดี ใหญ่เจ้ากล้าทำแบบนี้ ต่อหน้าท้องพระโรงหลวง ทำไมต้องใช้อาวุธกัน เจ้ามีอะไร ก่อนจะพูดคิดสักนิดหนึ่ง เจ้าขาดสติไปแล้ว เจ้าเกิดโทสาจริต คงจะหึงนางหวงนางอิจฉานาง จึงได้กล้าทำแบบนี้ สุภาวดี
หากเป็นเช่นนั้นไหมเพคะผมฉันไม่ได้ตั้งใจเพคะ
ขอเดชะฝ่าพระบาท ก็หม่อมฉันรู้ต้นสายปลายเหตุของเรื่องนี้ทั้งหมดเพียค่ะ ที่พระองค์เห็นไม่ใช่การหึงหวง เพราะน้องสาวเก้าหม่อมฉันไม่ได้เพิ่งมาอยู่แต่เธอนั้นมาอยู่นานแล้ว พระองค์ดูไม่ออกหรือยังไงเล่า เมื่อสักครู่ไงพระองค์ พระองค์ไล่อนุรักษ์ออกจากแผ่นดิน ฉลอยว่าเธอคงเป็นเดือดเป็นร้อนแทนอนุรักษ์ สิ่งที่ก้าวหม่อมฉันอยากจะกราบทูล
เสด็จพี่
นั่นก็คือสุภาวดี เป็นชู้กับอนุรักษ์พะยะค่ะ
โอ้ยตายแล้วจะเป็นไปได้เหรือท่านพี่
เป็นชู้เห็นกับตา
เดี๋ยวจะหาว่าใส่ร้ายเขาเลยไหมคะ
ไม่เป็นความจริงนะเพคะเจ้าพี่
สุภาวดี
ช้าก่อนเสด็จพี่ หลายเวลาแล้ว ที่เสด็จพี่มาอยู่กับหม่อมฉัน หม่อมฉันอยากจะรู้เหลือเกินว่า พักเนี่ย เสด็จพี่เนี่ย เข้าไปหาพระพี่นางบ้างหรือเปล่าเพคะ
เคยเปล่า
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปเลย
นั่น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 
ตายแล้วแล้ว
นั่นไง
หม่อมฉันเห็น เมื่อไม่กี่วันเนี่ยและหลายครั้งแล้วด้วยประมาณตีสามตีสี่
ประมาณนั้นประมาณนั้น
มีผู้ชายเนี่ยเข้าไปห้องพระพี่นางอ้าวแสดงว่า ไม่ใช่เสด็จพี่หรือไหมคะ แล้วเป็นใครกันท่านพี่
พอ
ก็อนุรักษ์ยังไงแล้ว
พอแล้ว
พะยะค่ะ
พูดกันหนาหู ดีชั่ว ก็รู้แก่ใจเจ้า สุภาวดี เจ้าเป็นสตรีหมายเลขหนึ่ง ที่อยู่ข้างกายพี่อนุราชมาตลอด โลกล้ำต่ำสูงสักนิด หลายปี เราไม่เคยได้หลับนอนด้วยกัน เจ้าคงจะใช้เวลานี้ หาผู้ชายอื่น ผู้ชายอื่นหมื่นแสน ในพม่า ข้าจะไม่เกรงจะไม่หวั่นจะไม่กลัวมัน แต่นี่คือน้องชายข้า น้องชายนิสัยโลหิต เสมือนว่าเจ้าผิด คงไม่มีอะไรแก้ต่างแก้ตัวแน่ เพราะฉะนั้น สุภาวดี ความผิดเจ้ามีมากนะ ในเมื่อเจ้าทุกคน กล่าวหาว่าเจ้ากำลังจะมีชู้ นี่คือข้าอับอายด้วยพระเกียรติ ข้อสอง เจ้าทำให้ข้าต้องรังด้วยโลหิต กฎบัญญัติของพระผู้สูงศักดิ์ เท่าแม้แต่แมลงวันกินอิ่ม โทษมันถึงตายสถานเดียว สมิงพบอด
พะยะค่ะ
ในเมื่อสุภาวดีสร้างความผิด ถึงนางจะสูงศักดิ์ เอาโทษตายให้กับนางพรุ่งนี้ พานางเข้าสู่แดนประหาร เที่ยงตรง ตัดคอนาง
เจ้าพี่
รับด้วยเกล้าพะยะค่ะ
เชิญเสด็จไปพี่
เชิญเสด็จ
ตายแล้ว สาแก่ใจจริงๆ จัดการเลยสิพี่
ไปเถอะน้อง
น้อยใจ น้อยใจ เศร้าสวงคิดไป เพลอพรำเจ็บช้ำอุรา ปล่อยไปตามสายลมพาน้อยในวาสนา ชีวิตข้าชะไหน โอ้กุศลกุศลนำพากรรมชี้ทางให้ข้าเกิดมาไม่เหมือนใคร สุดระกำชอกช้ำดวงมารปานใด พระพรหมท่านจงเห็นใจโปรดต้องใช้ นี่กรรม
โง่นักเตรียมตัวตายได้
ชอกช้ำ ชอกช้ำทนเจ็บจำช้ำในอุรา เสมือนกรรม นำพาอุราที่สร้างไว้ จะต้องใช้ หนี้กรรม น้อยใจ น้อยใจ ปล่อยใจ ไปตามคอยแก้ไข ขออย่าได้ หูวามปล่อยใจไปตามพระพรหมลิขิต ขีดกัน
ไป ไม่ต้องใช้กำลังใช้แค่สมองก็พอแล้ว น่าสงสารจริงๆรู้ทันแต่ก็ทำอะไรไม่ได้
ถ้าในตลาดเขามีอะไร รักษา แผลใจ ที่เจ็บ เป็นแผล แสบกำลังอักเสบ สุดที่จะเย็บ มาประสาน จะรักษาใจ ก็ไกลมองทนอยู่ยังท้อง ระมาน
น่าสงสารเสียจริงชุดเอามาตั้งเยอะยังใส่ไม่หมดยังเปลี่ยนไม่หมดแต่ก็ต้องมาตายแล้วหมดเวลาของเธอแล้วสุภาวดีเตรียมตัวตายได้ เป็นไร
โอ๊ย เดี๋ยว
เป็นอะไร
ฉันขอเวลาสักครู่หนึ่งเถอะนะ
ทำไม
ฉันปวดท้องสนีพ่อมอน
นั่นไงนั่นไงบอกแล้วพักแป๊บเดียวกินซะเต็มเลยสิไปเข้าห้องน้ำก่อนไป
โอ้ย ไม่ใช่อย่างนั้น
ทำไมอ่ะ
ฉันปวดท้องจะคลอดลูกนะจ๊ะ
จะคลอดลูก
ช่วยเป็นหมอตำแยฉันหน่อยได้ไหม
โอ้ยไม่ไหวแล้วมั้งแต่ฉันเป็นหมอจะมองกันแต่แผลนะ
โอ้ย
อยากคลอดคลอดไปให้เวลา
โธ่ลูกแม่ พอรู้ความเอ่ย ยามจะคลอดเนื้อ เอ่ยแม่ทอดร่าง ปวดเนื้อ หลัง แทบจะสิ้น ไป เป็นผี เพราะ เจ้าพี่ ไม่เมตตา ไม่ปราณี แทบวาย ชีวี มอดมวย มรณา โอ้ย
คลอดยากคลอดเย็นเหลือเกินเนี่ย
โอ้ย โอ้ย เจ็บเหลือเกินโอ้ย
คลอดเร็ว
โอ้ย โอ้ย
ไหนวะ
ฉันตายไปแล้วเหรอเนี่ย ยมพบาลเหรอ
สวัสดีค่ะ
มาทำอะไร
ยมบาลที่ไหนพยาบาล
นี่พยาบาลเหรอเนี่ย
ใครออกลูกคะ
กูนึกว่ามึงจะมาขายลูกโป่งนะเนี่ย
ฉันออกลูกเองจ้ะ
เนี่ย
โอ้โหแต่งหน้าแต่งหน้าอย่างกับดวงแก้วเลย
แม่เด็ก นี่เป็นตัวอะไรเนี่ย
ส่งเด็กค่ะ
เขาส่งเด็กเหรอคณะนี้ต้อง
โยนไม่ได้เดี๋ยวพระเอกแข้งขาหาหักค่ะ
แค่หักเลยนะ งั้นเนี่ย
ว้าย
เฮ้ย
มายังไงเนี่ย
โอ้โหมีงูด้วย
โอ้ยมีส่งเด็กด้วย
โอ้โห เฮ้ย
ลูกฉันเป็นยังไงบ้าง
ดีใจด้วยค่ะ
ทำไมอ่ะ
ได้ลูกผู้หญิงค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่
ฮะ
ลูกผู้ชาย
ผู้ชายเหรอ
เรื่องนี้เขาพระเอกทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
เอา แล้วที่หมอตัดไม่ใช่สะดือเหรอ
เดี๋ยวเมื่อกี้มึงตัดไปแล้ว
โหตัดกระเจียวเด็กเขาแล้ว
เฮ้ย
แต่ไม่เป็นไรค่ะ
ว่า ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวที่หมอหมอมีเยอะ
โอ้โห นู่นนู่นแม่เขา
อ๋อแม่เหรอ
ขอบใจมากนะ
มึงจะให้กูทำไมล่ะ
โอ้โหออกทีสองสามคนเลย
อ่ะเสร็จแล้วก็ไปไปไป
เดี๋ยวค่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำหมันไว้เลยแม่คะ
เฮ้ย
คงไม่มีโอกาสแล้ว
ฮะ
โอ้โห
ฉันจะโดนประหารชีวิตอยู่แล้วจ้ะ
กันไว้ก่อนนะ
ไม่ต้องหรอกจ้ะ
อ๋องั้นโอเคค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง ไปไปไปได้แล้ว
ตบตูดหน่อยเด็กไม่ร้อง
โอ้โห
ตบตูดตบตูดตบตูด
โอ้โหโอ้โหเสียงเด็กมึง โอ้
ไม่รักษาหน้าตบใหม่ค่ะ
ตบใหม่นะ
ตบตบตบ
ดังไหมคะ สงสัยจะหนาวแอร์ ขายที่หน้าแล้วเกิน
กูว่าว่างๆมึงก็เช็คอุปกรณ์บ้างนะ
เดี๋ยวเซ็นรับด้วยนะคะ
ได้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 
หมอจะได้ไปรายงานว่าวันนี้เด็กออกกี่คน
อย่าลองนะลูกนะ
เออต้องเซ็นรับเลยเหรอ
เซ็นเซ็นด้วยค่ะ
เฮ้ย ยาวขนาดนี้เลยล่ะอ่ะแล้วมีปากกาไหมปากกา เฮ้ย ให้แม่เขาเซ็นดีกว่ากูว่าถ้าปากกาแบบนั้น
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวแม่ใช้ผิดประเภทค่ะ
อ๋อ เซ็นเซ็นเซ็น โอเคเอาไปไปได้แล้ว
อันนี้ที่เหลือขอนะ
โอ้โหมึงเซ็นอะไรยาวขนาดนี้เนี่ย ไปเออเก็บข้าวเก็บของให้มันเรียบร้อย
จะไปไหนต่อเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวต้องไปลงอดิเทพฟ้าลุ่งออกอีกสองคนค่ะ
เหรอ
เฮ้ย
โชคดีนะคะ
ไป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 เออเดินดีๆระวังเลือด โอ้โหชิบหาย
แหมถ้าไม่ได้ตัวนี้แย่เลยนะคะวันนี้
เออ คลอดก็คลอดแล้วคงไม่มีอะไรต้องห่วงอีกต่อไปเตรียมตัวตายได้
อย่า
เสด็จพี่
น้องพี่ พี่ฝากราชโอรสด้วยนะ
เอาอย่างนี้พี่ค่ะ เอาราชโอรสไปให้ข้าหม่อมฉันเสด็จพี่หนีไปเอาตัวรอดไปไม่ต้องห่วงหม่อมฉันสำหรับลูกเสด็จพี่หม่อมฉันจะเลี้ยงเองพี่ค่ะ
เอ็งทำอะไรกันอ่ะ
พี่ฝากดูแลหลานด้วยนะ
ได้พี่ค่ะ
ฝากดูแลด้วยนะ
อนุรักษ์ พี่มึงไล่ออกจากแผ่นดินแล้วยังเสือกกลับมาดิ้นรนหาที่ตายหรือไงวะ
ความชั่วของมึงไอ้สมิงพ่อมอน วันนี้กูอนุรักษ์จะมาหยิบยื่นความตายให้กับมึงเพื่อลบล้างความชั่ว
ก็ลองดู จะหนีไปไหนเล่า
ไอ้บัดซบ
เร็วที่สุด
โอ๊ย
ตายอะ
โอ๊ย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 
ตีให้ตายจ่ายค่าตัวแล้วไปดีกว่า
เออเอ ยรู้สึกตัวเอยว่าไม่ตาย กลายเป็นผี ให้คนชั่วมันย่ำยี โอ้ยปวดหัวเหลือเกิน เออ ทำได้ เออ ความจำเออ ต้องมาจาก เราไป โอ้ย ปวดหัว ทนไม่ไหว โอ้ย ปวดหัวเหลือเกิน เออ แทบวายปราณ โอ้ย โอ้ย อย่าอย่าเข้ามานะ ฉันกลัวแล้ว
รวมตัวนี้ความตาย รวมตัวนี้ความตายนี่ผมต้องพายเกือบเป็นผี เป็นห่วงนัก เป็นหนักหนา เป็นห่วงนัก เป็นหนักหนา ห่วงพี่สุพางวดี ต้องแยกย้ายยับย่อยเออ ต้องแยกย้าย ยับย่อย ดวงคงด้อย ไม่ดี อุ้มหลาน รักเหมือนลูก ต้องอุ้มหลานที่รักเหมือนลูก ที่พันผูก เพราะเขาเป็นพี่ จะพาหลานเข้าเมืองหลวง จะพาหลานกลับเข้าเมืองหลวง เห็นทีว่าดวงหลานคงไม่ดี มาถึงเมืองหน้าด่านเออ มาถึงเมืองหน้าด่าน ดวงคงหลานคงไม่ลิบลิง จะนำมาเลี้ยง พร้อมที่รัก จะนำมาเลี้ยงมันลูกรัก สุดที่จะหัก ใจนิ่ง จะบอกหลาน อยู่เมืองหลวง ดวงนอดวง คงไม่ดี จะพาหลานรัก เร็วรี เออเออ เออ เออ นี้ปลอดภัย เมืองหน้าด่านเมืองนี้ มีพระเจ้าอาอยู่ เห็นที่ว่าเราจะต้องนำหลาน ที่เปรียบเสมือนลูก เข้ามาเลี้ยงดูไว้ เมื่อมีโอกาสเมื่อคราใดเราจะให้หลานกลับไปกอบกู้เอกราชกลับคืน